สวัสดีครับผม BGM Basgamer นะครับ วันนี้มาเจอกันกับเกม Guts and Glory เช่นเคย โอเคจอนนี่คือบ้านของลุงจิมมี่เอ้ยเมื่อกี้มึงไม่ใช่ชื่อจอนเลยเอาล่ะจิมมี่พ่อจะพาเราไปเที่ยวเข้าใจไหมวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เราต้องออกไปสูดอากาศข้างนอก แต่พ่อครับไม่มีแต่จิมมี่ผมรักคุณไอ้จิมมี่อย่าโวกเวกโวยวายไปนะพ่อรู้ว่าพ่อทำอะไร เราต้องผ่านทำไมเราต้องทะลุกระจกคนบ้านคนอื่นนะครับพ่อเอาเป็นว่าเราเท่ละกันจิมมี่สิ่งที่พ่อทำไปเพราะพ่อรักเองพ่อรักผมเหรอครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยกูรักมึงนะชิบหายโอเคนี่เราต้องทะลุกระจก <laughs> พ่อจะค่อยๆขับลูกไอ้ จับดีๆจิมมี่ครับพ่อเป็นไงล่ะพ่อเก่งจังเลยครับดีมากจิมมี่เรามีกันสองคนเราก็ต้องชมกันแค่สองคนเข้าใจไหมเข้าใจครับพ่อผมก็เพิ่งรู้นะว่าพ่อบ้ายอไอ้จิมมี่จ้าพ่อระวังครับธนูพ่อระวังไม่มีที่ที่ไหนปลอดภัยหรอกครับถ้าอยู่กับพ่อเอจิมมี่ไม่เป็นไรพ่อทนได้ ดีมากพ่อผมเก่งจังเลยทำไมพ่อผมเก่งขนาดนี้น่ะไอ้จิมมี่ชิบหายเอาละมันหยุดสุดสัปดาห์อย่างนี้เราต้องออกมาสูดอากาศเข้าใจโอ้พ่อเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแป๊บๆมันคือปืนใหญ่อาเซลพ่อเราจะโดนปืนใหญ่จริงไหมไม่โดนหรอกจิมมี่ โอ๊ย ผมเพิ่งเห็นชีวิตของผมย่อยสลายว้าวจิมมี่พ่อใจเย็นนะครับพ่อ พ่อรู้แล้วนะคนบ้าอะไรมีปืนส่องข้างหลังแล้วมึงจะใจเย็นไว้จิมมี่เราไม่ใจเย็นแล้วจิมมี่ What? เราต้องใจดีสู้เสือครับโอเค เราจะดูทางด้านนี้มันมาทางไหนพอจะหลบพอจะหลบโอ้ยจิมมี่ พ่อทิ้งผมอีกแล้วเดี๋ยวพ่อมารับลูกไงเราไม่ต้องไปทางนี้ได้ไหมพ่อไม่ได้ มันคือชีวิตของเราจิมมี่ซิกแซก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 รอดแน่ลูกเอ้ยเรารอดแน่ลูกเอ้ย yes เรารอดแล้ว yes หนึ่งจุดหนึ่งจุดเอาละเอาซิกแซกลูกซิกแซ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 กพ่อเก่งจังเลย พ่อจะทำให้สำเร็จลูกเดี๋ยวพ่อไปรับเจ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซิกแซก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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หลบได้ yes เอาละจิมมี่พ่อมาถึงตรงนี้แล้วโอ้พ่อเก่งจังเลยโอเคพ่อจะพาเจ้ารอดจิมมี่มันมีคนกำลังลอบฆ่าเราอยู่เขาจะลอบฆ่าเราทำไมครับพ่อ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเราต้องไปทางนู้นไกลๆเลยพ่อรู้แผนแล้วจิมมี่เราปลอดภัยนี่เรารอดแน่จิมมี่ เย้เรารอดแน่พ่อเรารอดแน่ slow motion หลบโอ้โห จิมมี่จับดีๆลูกโอเคครับพ่อผมจับดีๆนะโอ้โหรอดมาได้แย่เรารอดแล้วจิมมี่ สดเต็งกันเลยแย่เอาละจิมมี่นี่คือสนามฝึกซ้อมของทหาร เรามาทำไมอะไรที่นี่ครับพ่อเอาละเจ้าโตขึ้นเจ้าต้องเป็นทหารจิมมี่และพ่อคิดว่าถ้าเจ้าเจออะไรหนักๆตอนเด็กๆเจ้าจะมีชีวิตที่ดีในอนาคตเข้าใจไหมแต่พ่อไม่มีแต่จิมมี่แต่พ่อไม่มีแต่พ่อเราใกล้ถึงแล้วพ่อ เย้เย้ เย้พ่อเก่งจังเลยดีมากจิมมี่เราปลอดภัยเห็นไหมผมผ่านทหารศึกมาเกือบ10 ปีนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ผมจะออกไปล่าสัตว์และผมกำลังหากวางน้อยสักตัวสองตัวผมคิดว่าผมควรจะกลับไปที่ฐานทัพของผมแล้วก็นั่นไงนั่นคือปืนใหญ่40 ปีที่ผมได้ฝึกฝนมาปืนใหญ่แค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเชื่อเซ What? <laughs> จากที่ผมเป็นทหารผ่านมาผมมีความเฉลียวฉลาดอย่างมาก และธนูกับปืนใหญ่แค่นี้มันทำอะไรผมเฮ้ยปืนล่วงปืนล่วงเฮ้ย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 ตวัดปืนขึ้นมาตวัดปืนขึ้นมาตวัดเอาปืนล่วงหมดชิบหายเอาล่วงหมดเลยทีนี้ไม่มีอะไรทำผมได้นอกจากปืนใหญ่ 2-3 อันนี้แต่ไม่เป็นไรผมรอดแน่นอน slow motion โอ้ยเฉียวเจ็ดแค่เกือบแล้วไงได้อยู่ผมยังสู้ไหวผมยังสู้ไหวโอ้พระเจ้าแต่ที่นี่มันไม่ปลอดภัยสำหรับผมผมต้องรีบออกไปเพื่อไปบอกบก.ว่าแถวนี้มันอันตรายที่สุดผมกลับมากรมแล้วทีนี้เอาทางขึ้นทางไหนล่ะโอ้ยบันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่ผมต้องรีบไปเดี๋ยวโดนลูกบอลเลยแล้วโอเคโอเคเร็วเข้า เย้ ว่าไงท่านบก.ครับเอาไม่ใช่ท่านบก.นี่หว่ามึงเป็นใครเนี่ยงั้นลงไปแล้ว อ๋อ เราจะพุ่งสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นไม่มีอะไรที่จะขัดขวางผมได้นี่เป็นไงกระโดดข้าม yes ผมก็คิดว่าผมปลอดภัยแล้วในณที่นี้ โอ้พระเจ้าตอนนี้ล้อผมได้เบี้ยวสะบัด หันแหลกแต่ผมก็ยังปลอดภัย ขอบคุณชุดชั้นในขอบคุณที่รับชมและติดตามนะติดตามมาต่อไปกับ BGM Basgamer สำหรับวันนี้บ๊ายบาย